สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
I
มื้อนี้สิพามาหาเห็ดเนาะค่ะเนาะ มึงเด้อว่าสิได้บ่ Did we went down there?
Well, is this a surprise?
No. We see somewhere around here, innit, last time.
No, it was down there.
No, some around here as well.
Are you sure?
Yeah.
Did you pick them up?
No.
I did.
Did you?
Yeah.
The small one?
Yeah.
โอ้ยมาหาเห็ดดำจ้ะมื้อนี้
Mm.
เพราะว่ามาไอ้สี่ห้ามื้อที่แล้วมันยังน้อยๆอยู่แหมอืมก็น่าว่ามีบ่ Should be around here. Oh, it's die. It's not getting big.
Oh, yesterday was the perfect time. They don't come in.
Mm.
Like, in here, just leave it. Wait,
Hmm? Come on.
someone living it. See, it's plenty, but I don't want to pick them up.
Mm, same, no. Oh, there. Oh.
I know, but
มึงจ้ะแต่มัน เอ่
someone gonna live in them.
ย้าน หมามันเหี่ยวใส่แหมมึงดูเห็ดดำ เห็นบ่
Is this the scooter?
แซ่บแซ่บ Babe, I'm gonna pick it up and clean it anyway. โอ้ย
Well, I'm gonna pick up the scooter. I'm in.
No, I don't think
Look at those bottles, they just dirty. I'm sure
I don't think someone gonna live here now.
we're gonna find a plenty today.
Hey, Bobby, this will be good for the car.
I'm going. No.
Okay.
Just fix the wheels up, it'll be good for the car.
โอ้ย เดี๋ยว Come on, this way.
Oh.
Come on. Come with mommy.
Oh, somebody definitely set a fire here.
Sim. Come on this way. โอ้ย สิมีบ่น้อบัดนี้เนาะ
You sure did set fire here.
มาลูกมา
This.
สิมีบ่น้อมาเด้อจ้าเห็นแล้วเห็นปะโอ้ยลองดูลองดู เริ่มใหญ่พอดีจ้ะ
You sure did have a party here.
มึงดูจ้ะมึงดู เริ่มขึ้นแล้ว เริ่มขึ้นแล้ว
See, guys.
โอ้ย
Robbie,
Mm.
this somebody sure did have a dumb party here.
มันมีปาด Babe,
Hmm?
there's some over there as well.
Eh?
There.
Is that one or not?
Yeah. โอ้ย
What?
Can you use the knife, please? ปาดเห็ดก่อน
No.
There's some there as well.
Where?
There. เห็นบ่จ้ะ
Oh yeah. Oh no, that one gone. Oh no.
No, not gone.
That's fine.
Use the knife, please. เจออีกแล้วค่ะ ตาดีค่ะ เห็ดดอกน้อยๆอยู่เลยฝนบ่ตกมันเอาแหมโอเค
It will be some more around, that's for sure.
อือฮึเอาเด้
Mm-hmm.
เออ เห็นอีกกลุ่มแล้ว ดอกน้อยๆเอาๆแอะๆ
Oh, sugar.
หือ
I knew it. Here, where's my hand?
Let me see.
I just,
เออ
that's it.
ตัดขี้ออกก่อน ตัดขา ตัดขี้ไปซั่นโอ้ยเดี๋ยวค่อยมามึงเด้อจ้าว่าได้หลายบ่
Mommy? Mommy?
มึงดูจ้ามึงดู เห็นอีกแล้ว ดำ เห็ดดำมันเหลียวหายาก <laughs> เฮ้ย ได้ ได้อีกแล้วจ้ามึงดู ขา มีแต่ขาใหญ่ๆว้าย เห็นกอ เห็นกอใหญ่แล้วบัดนี้ มึงดู มึงดู มึงดูจ้า มึงดู นึกว่าแต่มันสิบ่เห็นอีก
I'll get some too then, because I see some.
ฮะ Just wait, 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 wait. เอ้ยซิมไทยก็เห็นอีกแล้ว
Here.
Yeah, be careful, yeah.
Shall I get it?
Yeah. โอ้มึงดูจ้ามึงดู มึงดู โอ้ย เห็นอีก เฮ้ย มา มาและจ้า โอ้ย ได้ถาดหนึ่งพอดีแหม่เห็ดดำ มึงดูจ้า มึงดู ดอกใหญ่บ่ดอกใหญ่ๆ กินเห็ดกินแซ่บแซ่บเด้อจ้านี่ เห็ดดำเนาะจ้า เห็ดดำอังกฤษบ่รู้ว่าเมืองไทยเฮามีบ่เนาะ ดอกน้อยๆตุ่มๆก็แซ่บเด้ โอ้ยสะอ่อน ปีนี้เกิดบ่หลายแหมจ้า ปีนี้ได้ได้เท่านี้แหละนะแซ่บยำปุดๆพู้นแหล้ว <laughs> อืม ก็ได้แค่นี้แล้วนะจ๊ะ อันท่านยากะสิอั่น นึ่งเอาเนาะ นึ่งนึ่งเอามันค่อยสิเอ่อ นึ่งแล้วแล้วเราสิเฮ็ดอิหยังก็ได้แหมจ้ะสิกิน กับป่นหรือว่ากิน กับแจ่วบอง นึ่งกินกับอิหยังก็แซ่บ ผัดก็แซ่บ เฮ็ดหยังก็แซ่บเบิดซุอย่าง จ้า มื้อนี้ไปเก็บเห็ดมาก็ได้แค่นี้แหละ มื้ออื่น มื้อฮื้อก็ว่าสิไปเก็บเห็ดเผิ้งก็ค่อยมาเบิ่งเด้อจ้าว่าสิได้อีกบ่ แล้วเจอกันนะคะ